พี่น้องล่าสุดเกิดอีหยังขึ้นเวทีของใบปอรัตยาถล่มเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา FC แฟนคลับหูข่าวแล้วก็ส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพญาคำผาน Mungkorn Esarn คนโกสุริโยบ้านทานี่ล่ะพี่น้องเอาเหตุการณ์เป็นจังใดจังว่าเวทีพังถ้าที่ว่าถล่มกับบ่แมนพี่น้องเป็นอาการของ
ค่ะ
ไม้พื้นกระดานพี่น้องพลิกเนาะอ่ะว่าจังสั่นซะ
อ่ะเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาสำหรับราชินีรถแห่เนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นศิลปินชื่อดังทางภาคอีสานนี่ล่ะ
อืม อืม
ใบปอรัตยาได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแจ้งข่าวกับ FC แฟนคลับว่าจังซี่แฮชแท็กเวทีถล่มเพิ่นว่าเจ็บหลายบ่น้ออายอีกก้าวเดียวใบปอตกด้วยเลยมื้อนี้เพิ่นว่าเหตุเกิดขณะแสดงต่อสายตาคนนับพันพี่น้อง
อืม ครับ
สำหรับงานเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะทีมงานใบปอรัตยาเพิ่นมีการแสดงอยู่ที่นนทบุรีเป็นงานนนทบุรีแฟร์แล้วก็เป็นงานกาชาดด้วยแม่นบ่
ครับ
FC แฟนคลับแฟนเพลงไปให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเป็นพันพยคำผาน
ครับ
ท่ามกลางความมวลความซืนใบปอรัตยากำลังร้องเพลงอยู่นี่ละ
อืม
แดนเซอร์ก็จัดหนักจัดเต็มให้คำผานเทิงเวทีคือว่าใส่ไม่ยั้งว่าสั่นถอดสำหรับทีมแดนเป็นจังใดเหตุการณ์บ่คาดคิดพี่น้องโอ้ย
อืม
เกิดอะไรขึ้นมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งเนาะเพิ่นถือโทรศัพท์นี่ล่ะน่าจะเป็นการถ่ายคลิปภาพบรรยากาศด้านหน้าเวทีพยผาน
อืม อืม
อายเพิ่นสังเกตเบื้องจากอาการของอายเพิ่นแล้วเพิ่นสังเกตเห็นไม้กระดานแผ่นหนึ่งเทิงเวทีนี่ล่ะเพิ่นก็เอาขาไปย่อๆเด้อพยผาน
อืม
มันเข้าทาบ่น้อจังซี่แหมเบื้องจากอาการของอายเพิ่นว่าซั่นเถาะ
อืม
บัดที่นี่มันก็เป็นคือจังอายเราคิดนั่นล่ะพยผานปรากฏว่าไม้กระดานแผ่นนั้นมันพังลงไปเลยบาดที่นี่อายผู้นั้นล่ะตกลงไปนำแดนเซอร์ผู้ชายเพิ่นกำลังเต้นอยู่อย่างหาวเลยล่ะพยผานเห็นเหตุการณ์แบบนี้เพิ่นก็โอ้ตกใจคือกันจังซี่แหมใบปอรัตยาต้องหยุดร้องเพลงชั่วคราวว่าซั่นเถาะตกอกตกใจท่ามกลาง
ครับ อืม อืม
FC แฟนคลับไปเบิ่งการแสดงพากันส่งเสียงกรี๊ดตึมเลยพยผาน
อืม
ท่ามกลางสายตา FC แฟนคลับเป็นพันว่าซั่นเถาะสำหรับเหตุการณ์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแต่ว่าด้วยสปิริตของคำว่าใบปอรัตยาพยผานต้องยอมรับย่าน FC แฟนคลับตกใจแม่นบ่จัดหนักจัดเต็มได้คือเก่าหลังจากคลี่คลายสถานการณ์ดีแล้ว
อืม
ฝนตกนิดหน่อยแต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับใบปอรัตยาทำการแสดงได้คือเก่าแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
บาดที่นี่กระจวดจาดฟาดบึ้มต่อซึ่งล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเพจดังไปด้วยกันเพิ่นได้มีการเข้ามาส่งกำลังใจได้มีการเขียนข่าวของใบปอรัตยาคือกันเด้
เพิ่นได้เขียนข่าวไว้เนาะพี่น้องเนาะด่วนเพิ่นว่า เวทีถล่มต่อหน้าคนนับพันใบปอรัตยาหวิดตกเวทีแฟนคลับใจหายทั้งงานเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์ระทึกกลางงานแสดงสดของนักร้องสาวหมอรำชื่อดังเพิ่นว่าใบปอรัตยาขณะทำการแสดงโชว์ต่อหน้าผู้คน จำนวนมากจู่ๆเวทีเกิดทรุดตัว บางส่วน เฮ็ดให้เจ้าตัวนี่เกือบพลาดตกเวทีต่อหน้าต่อตา โดยทางใบปอได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า เวทีถล่ม เจ็บหลายบ่น้ออ้ายเพิ่นว่า อีกก้าวเดียวใบปอตกด้วย เหตุเกิดขณะแสดงต่อสายตาคนนับพัน แม้ว่าสิบ่มีรายงานผู้บาดเจ็บรุนแรงเนาะพี่น้องเนาะแต่เหตุการณ์ครั้งนี้ทำเอาทั้งทีมงานและกับแฟนคลับใจหายไปตามๆกัน พร้อมทั้งส่งกำลังใจ ให้ไปอย่างล้นหลามว่าซั่นว่าเบื้องต้น ยังบ่ทันได้มีการชี้แจงจากทางผู้จัดแต่อย่างใดพี่น้องถึงสาเหตุที่แน่ชัดของเวทีที่พังลงมา แต่แฟนๆเรียกร้องให้มีมาตรการดูแลความปลอดภัยที่เข้มงวดมากกว่านี้ โดยเฉพาะในงานแสดงที่มีคนเข้ามาเบิ่งในจำนวนมาก
ค่ะ
เพิ่นว่าอีกก้าวเดียว ตกเวทีเลยสำหรับน้องใบปอโชคดีมากเพิ่นว่า เวทีบ่แข็งแรงแบบนี้อันตรายกับศิลปินมากๆส่งกำลังใจให้น้องใบปอเด้อหายไวๆอย่าเจ็บหลายเพิ่นว่าสำหรับอ้ายเล่า
ค่ะ
ซึ่งตามภาพตามเหตุการณ์เนาะพี่น้องเนาะก็คือปกติแล้วเวทีบ่ว่าสิเป็นคอนเสิร์ตหรือว่าหมอลำลักษณะคล้ายๆกันก็สิเป็นเหล็กนั่งร้านพี่น้องต่อกันเราเอาไม้อัดแผ่นใหญ่ๆนี่แหละมาวางมาวางมาวาง
ค่ะ
แต่ว่า ไม้อัดแผ่นใหญ่นี่ เวลาวางมันสิไปกินนั่งร้านประมาณสองชุดจังซี่แหมมันสิเหลือน้อยๆที่เกินมาเวลาเฮาไปเหยียบก็สิบ่เป็นหยังแต่ว่าแผ่นที่มีปัญหาน่าสิเป็น ไม้แผ่นเดิมมันผุหรือว่าจังใดมีการตัดต่อออกมาบ่เพราะว่าคล้ายๆกับไม้มันบ่ถึงนั่งร้านอีกตัวหนึ่ง ก็เลยกลายเป็นว่ามีเหล็กพาดแค่ตัวเดียวพอตัวเดียวปุ๊บผู้หนึ่งไปยืนฟังพี่มันก็เดียงขึ้นเลย นั่นล่ะก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่เฮาเห็นตามภาพเดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตเอา วิดีโอบางช่วงบางตอนให้พี่น้องได้เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ
ส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามเนาะช่วงกลางดึกนี่เองพี่คำพานหลายๆคนก็ว่าเป็นจังไดเวที บ่แข็งแรงบ่หรือว่าจังใดอะไรยังไงเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนี้ก็เชื่อว่าเพิ่นน่าสิมีมาตรการน่าสิเข้มงวดขึ้นว่าซั่นเถาะส่งกำลังใจสำหรับทีมงานใบปอรัตยา
ที่จริงแล้ว ผู้ที่ตั้งเวทีเนาะพี่น้องเนาะน่าสิฮู้ถึงปัญหานี้เด้ ว่าถ้ามันเป็นลักษณะนี้ถ้าคนไปเหยียบมันก็สิเป็นจังซี่จังซี่จังซี่ เฮาน่าสิหามาตรการมาแก้ไขตรงนี้ได้บ่น่าสิอาจสิเอาเหล็กมาพาด ช่วงที่ไม้มันบ่ถึงพาดเสริมเข้ามาอีกจักสองโตจังซี่แหมให้มันรับน้ำหนักกัน
ค่ะ
เนาะพี่น้องเวลาไปเหยียบมันก็จังสิบ่ได้เดี่ยงด่างบ่ได้ปีนจังซี่ ในหลักก็ฝากไปฮอด ผู้จัดผู้ดูแลใน ส่วนนี้ถ้าเป็นน้องแดนเซอร์ หรือว่าน้องใบปอเองที่เป็นผู้หญิงอาจสิบาดเจ็บหลายกว่านี้ แต่ว่าตามที่เฮาเห็นก็คืออ้ายเพิ่นก็ยัง
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายก็คือสิบ่น่าสิเจ็บหลาย
ค่ะ
แม่น
ก็ระวังตัวอยู่
เพราะว่าตกลงมา
ค่ะ
อาจสิบ่สูงก็จริง แล้วก็อาจสิบ่ได้ไปกระแทกกับเหล็กกับขาง ก็เลยสิบ่ได้บาดเจ็บหลายเนาะพี่น้อง อ่ะ นี่ล่ะสำหรับช่วงนี้ก็เหตุการณ์หลายๆ อย่างเกิดขึ้นในแวดวงของหมอร้องหมอลำ จั่งเมื่อคืนนี่ก็ส่งกำลังใจคุณแม่นกน้อยคือกันพี่น้อง ช่วงประมาณเวลาประมาณตี 3
ค่ะ
คุณแม่นกน้อยเดินทางกลับจากอุบลราชธานี เพื่อสิกลับนี่ล่ะทางอุดรพี่น้อง กะมาเกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำเนาะพี่น้องเนาะคุณแม่กะถือว่าบาดเจ็บหลายเติบอยู่
ค่ะ
มีไหปลาร้าหัก มีคิ้วแตก
คิ้วแตก
แล้วก็มีบวมนำพี่น้อง อันนี้ก็ทางหลายๆ คนก็ส่งโตเพิ่นไปโรงพยาบาล ทางคุณหมอก็ส่งโตต่อ
ค่ะ
ไปอีกว่าซั่นว่า
ไปที่อุดรเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ก็ส่งกำลังใจเมื่อคืน เรียกว่าสองเหตุการณ์ในวงการหมอร้องหมอลำบ่อยากให้เกิดขึ้นดอก พยาพานแม่นบ่ อุบัติเหตุเป็นสิ่งที่หลายๆ คนบ่คาดคิดพี่น้อง แต่ว่าเกิดขึ้นแล้วมันก็จั่งใดล่ะ มีตั้งแต่ความเสียหายว่าซั่นเถาะ ส่งกำลังใจกันรัวๆ เนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับกะแห่ส่งกำลังใจกันทั้งสองเหตุการณ์ ทั้งพี่ใบปอ รัตยา และกะคุณแม่นกน้อยอุไรพรนั่นแหละเมื่อคืน
ครับ
อ้าว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิป อีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารในวงการหมอร้องหมอลำนำมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ